ดูเก การเข้าเปตองนะครับ วันนี้ 19 พฤษภาครับ ที่วัด เปิดเข้ามา รับสอง มาพิษณุโลกนะครับ บรรยากาศนะครับแข่งเปตอง โอน่าจะเข้ามานะครับ กลับเข้ามาแล้ว
5 6 7 8แล้ว
ใครก็จะเป็น4นะครับ
4 แต้มแล้ว 9แล้ว